สวัสดีครับพี่น้องครับ แฟนเพจนักรบด่านเถื่อนทุกท่านนะครับแฟนข่าวตำรวจและท่องเที่ยว ตำรวจกองปราบและสัมพันธ์นะครับ ก็ <coughs> ทักทายกันตอนเช้าจะเรียกว่าเช้าไหมก็ครึ่งค่อนวันเข้าไปแล้วนะครับก็11ขณะนี้ 11:33 น.ก็เป็นของวันที่5นะครับ5 มกราคม 2564นะครับก็ ยังไม่ ผ่านพ้นเทศกาลปีใหม่ ของชาวไทยทั้งประเทศนะครับก็ ขออวยพรให้พี่น้อง นะครับประสบแต่ความสำเร็จในหน้าที่การงาน สำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เป็นข้าราชการก็ นะครับถ้าเป็นข้าราชการดีๆก็ขอให้ได้ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับเป็น ข้าราชการที่ดี ของคนไทยนะครับเป็นที่ พึ่งที่หวังของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าข้าราชการไหนที่ ทุจริตและประพฤติมิชอบ <coughs> ในวงราชการซึ่งมันก็น่าจะเป็นส่วนน้อยนะครับ ก็ตรงนั้น เมื่อพวกเรา ภาคประชาชนลุกขึ้นทักท้วง นะครับท่านก็ต้อง หยุดยั้ง ความอยากเหล่านั้นลงได้บ้างนะครับผมเชื่อว่านะครับไม่มากก็น้อย นะครับหลังจากที่ พวกเราได้ จะเรียกว่ายังไงอ่ะ ก็เหมือนกับเดินทำหน้าที่กันแบบเต็มสูบ นะครับตาม ไม่ได้มีอำนาจอะไรนะฮะเพียงแต่ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะทักท้วงพวกท่าน ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ถ้าอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้อง พอทักท้วงกันแล้วก็ต้องเชื่อกันนะครับต้องเชื่อกัน เพราะว่าการที่ ท่านไปทำอะไรที่มันนอกเหนือจากที่ อำนาจมีให้นะครับคำว่าหน้าที่นะมันอาจจะมีนะครับแต่อำนาจไม่มีนะครับ อำนาจมันมีขีดจำกัดอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไปใช้อำนาจกันแบบ เกินเลยไปกว่าที่ กฎหมายบัญญัติให้อำนาจเอาไว้นะครับ <laughs> ก็เป็นที่น่าเป็นห่วงหลายๆหลายๆภาคส่วนนะฮะว่า พวกเราเองเนี่ยถึงแม้ว่าในเพจนักรบด่านเถื่อนเรามันอาจจะเงียบเหงาไปบ้าง ส่วนหนึ่งก็คือเนื่องจากด้วยว่าเทศกาล ปีใหม่ที่ผ่านมาเป็นวันหยุดยาวหลายคนก็ไปต่างจังหวัดอย่าง พี่เป่งทองมนอินนะครับก็เดินทางไปที่มุกดาหาร นะครับป่านนี้ก็ไม่รู้กลับหรือยังนะก็เห็นไปเที่ยวเขาเรียกว่าไปฮานีมูนใช่ไหม มีการเผาปงเผาปลาเผากุ้งอะไรกัน คือคู่นี้น่าอิจฉา <laughs> คือน่าอิจฉา คือ พูดง่ายๆว่าเป็นคู่สร้างคู่สมนะ ที่จริงพี่ชายเรานะฮะเป่งทองมนอินเนี่ยก็ จริงๆไม่รู้ไปเจ๊มุกดาไปหลงคารมยังไงไม่รู้เนี่ย คือ อย่างลูกพี่เรานะเป่งทองมนอินเนี่ยไม่น่าจะได้เมียสวยนะเพราะว่า ดูเขาโครงแล้วตั้งแต่เป็นหนุ่มนี่ก็ไม่น่า จะหล่อนะ <laughs> แต่บังเอิญว่าได้เมียสวยแฮะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถ่ายออกไลฟ์ที ก็เพื่อนก็อิจฉาตาร้อนกันไปตามๆกันนะฮะ <laughs> วันนี้เอง ผมได้พา ชูชีพกรมศิลป์นะครับมาตามคดีกรณีที่ถูกรถ เก๋งสีแดงนะครับพุ่งชนแล้วก็ชูชีพเองก็บาดเจ็บสาหัส นะครับคดีนี้ ทางเราเองก็ผมเองเนี่ยได้เข้ามาตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุนะครับก็ต้องตามคดีให้ชูชีพให้จบนะฮะตอนนี้ก็ถือว่า ถามว่าจบยังนะครับชั้นพนักงานสอบสวนนี้จบไปแล้วครับ ตอนนี้เรื่องอยู่ที่อัยการนะครับก็นัดอีกทีน่าจะเป็นวันที่1เดือนหน้านี้มั้งที่จะนัดไกล่เกลี่ยกันนะครับ แต่จริงๆเฉพาะคดีชูชีพกรมศิลป์นี่มันไม่มีอะไรจะไกล่เกลี่ยนะครับเพราะว่า จริงๆอ่ะ <coughs> คดีนี้ มันค่อนข้างที่จะโทษมันสูงพอสมควร เพราะว่าน้องผู้หญิงน่ะคือ ขับรถด้วยความมึนเมานะฮะ ด้วยความมึนเมา ก็เลย มาชนชูชีพแล้วก็มี น้องผู้หญิงคนหนึ่งที่ซ้อนท้ายชูชีพมาก็บาดเจ็บ อาจจะไม่มากเท่ากับชูชีพนะครับ ชูชีพเองก็ผ่าตัดแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังเดินเหินไม่ถนัดเพราะว่ามันต้อง ใช้ระยะเวลาหนึ่งอะครับนะก็โอเคถือว่าเรื่องถึงมืออัยการแล้วก็ มีวันนัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าตรงนี้เราก็ตามงานกันนะครับ สำหรับสน.บางนานะครับก็ต้อง เราพูดง่ายๆนะคือผมจะ ที่สน.บางนาเนี่ยผมจะเดินขึ้นบ่อยที่โรงพักกันนะครับ ก็ ได้พูดคุยกับรองผู้กำกับ ทั้งสองท่านก็คือ ท่านแรกตอนนี้นะครับเมื่อก่อนนี้คดีของชูชีพนี้จะยังไม่ถึงฤดูการเปลี่ยนผ่านของระดับ รองสารวัตรหรือสารวัตรหรือรองผู้กำกับนะครับ ท่านก็ยังรับหน้าที่อยู่นั่นก็ได้นั่งพูดคุยกัน คือท่านนิสัยดีมากนะครับแต่ตอนนี้เองท่านก็ได้เลื่อนขึ้นไปเป็นผู้กำกับ ส่วนรองผู้กำกับฝ่ายสอบสวน คนใหม่มานี่ก็เป็นคนอีสาน นะครับ ในการพูดจาปราศัยกันท่านนิสัยดีมากนะครับก็วันนี้ก็ให้ความอนุเคราะห์กับประชาชนเท่าที่ ผมยืนมองท่านเนี่ยก็คือ ดีมากครับนะ อะไรที่ ท่านยินดีรับฟังปัญหาจากเรา แทบจะทุกเรื่องแล้วก็พร้อม น้อมรับที่จะเอาไปแก้ปัญหาว่าถ้าสมมติว่า ตำรวจบางนาหรือตำรวจชั้นผู้น้อยเองอาจจะไปล่วงล้ำก้ำเกินพี่น้องประชาชนบ้างหรืออะไรเงี้ยก็ ถ้ามีปัญหาอยากให้ท่านแก้ไข ในสายงานที่ท่านมีอำนาจในการบริหารท่านบอกว่ายินดีมากนะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านมากนะครับ ก็เป็นรองผู้กำกับฝ่ายสอบนะ ก็ เราพูดง่ายๆนะผมเองเนี่ยซึ่งบ้านเกิดอยู่ภาคอีสาน พอเรามาเห็นไอ้ คือตำรวจดีๆ ที่มาอยู่ในภาคอื่นมาอยู่ในกทมพอเราได้พูดคุยกันแล้วเนี่ย คนดีๆตกมาไกลขนาดนี้นะครับ จากอุบลมาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ทีนี้จะพูดด้วยว่าใจของผมเนี่ย ซึ่งเป็นคนอีสานผมอยากได้ท่านกลับไปบริหารงานตล.ที่ภาคอีสานว่างั้นเถอะก็ได้พูดคุยกันในระดับหนึ่งนั่นนะครับว่า แม่ถ้าเป็นไปได้ถ้ามันช่วงเปลี่ยนถ่านฤดูหน้าเนี่ยถ้าสมมติว่าภาคอีสานที่ไหนมันขาดแคลนผู้กำกับ ผมว่าท่านได้เลื่อนแน่นะ ได้เลื่อนเป็น <laughs> จากพันตำรวจโทอาจจะได้เลื่อนเป็นผู้กำกับก็ได้นะครับก็อวยพรให้ท่านนะ นิสัยดีมากครับ <laughs> อันนั้นตำรวจที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเอื้อเฟื้อต่อประชาชนเนี่ย คือ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมึงไปนู่นไปนี่ไปอะไรแต่กับตำรวจมึงเคยชมตำรวจบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมัน คือมันชมได้ คือคำชมน่ะมันไม่ได้มีอะไรที่มันไม่ได้เสียตังค์ฮะถ้าตำรวจดีทำไมเราจะชมไม่ได้นะครับ เราชมได้อยู่แล้วนะครับตำรวจดีๆเนี่ยมันมีมากมายนะ แต่ตำรวจ เอาว่าง่ายตำรวจจังไรเนี่ยมีไม่กี่คนหรอกแต่มันทำให้องค์กรเสียหายนี่ อย่างเมื่อวานนี้ก็ได้ไปที่ สันติบาลกอง3นะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับก็ได้รายงานให้พี่น้องประชาชนทราบแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ก็เนี่ยไอคนที่เราไม่ <laughs> ไอคนที่เราไม่อยากจะคุยกับมันเนี่ยมันเข้ามาแล้วมันก็ใช้คำพูดคำจาที่ สุดยอดมนุษย์อ่ะมันไม่น่าเกิดเป็นคนเนี่ยเนาะ ผมได้จั่วหัวเอาไว้ว่าเรา พระมีหน้าที่ของพระคือต้องสวด สมมติว่าเขานิมนต์ไปสวด บังสกุลสวดอะไรก็แล้วแต่ต้องมีหน้าที่คือสวด หน้าที่ของตำรวจคือต้องจับผู้กระทำความผิด เน้นย้ำนะครับต้องเป็นผู้กระทำความผิด ถ้าเขาไม่ผิดนี่คุณไปจับเขาไม่ได้นะใช่ไหม ถ้าเกิดว่าคุณไปจับคนที่เขาไม่ผิดเนี่ยเขา อาจจะร้องเรียนหรืออาจจะอะไร คืนก็ได้นะใช่ไหม อันนั้นเองก็ต้องไอ้นี่แหละครับ อ๋อ นะครับแป๊บหนึ่ง อ๋อ พอดี ผมเดินทางเข้ามาที่ไอสถานีตำรวจ สถานีตำรวจ สำโรงเหนือ นะครับเดินทางเข้ามาที่สถานีตำรวจสำโรงเหนือ นะฮะ อ๋อ โอ้โห <laughs> เอาว่ากันว่าให้มันว่าไปนะครับ ให้ว่าไปให้ว่าไป ก็แล้วแต่เขาเป็นทางเลือกของเขา คนไหนที่เซลเข้ามาแรงๆเราห้ามเขาไม่ได้หรอกครับมันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นสิทธิและเสรีภาพในการที่เขาจะพูด นะ อยากพูดอะไรให้เขาพูด <laughs> อยากพูดอะไรให้เขาพูดแต่วันนี้นะครับที่ผมจั่วหัวไว้ว่า คุณมีหน้าที่นะครับตำรวจคือต้องจับจับคนร้ายวันนี้จะมาแจ้งความให้ตำรวจสำโรงเหนือดำเนินคดีกับคนที่เอารถตำรวจ หรือรถเช่าไปใช้ในทาง หรือ จะเรียกว่ายังไงจอดรถ เอารถไม่ต่อภาษีเอารถเช่ามา ให้ตำรวจใช้แต่ไม่ต่อภาษีให้ตำรวจเขาใช้น่ะมากมายใช่ไหม วันนี้ก็ที่สำโรงเหนือนี่ก็ เดี๋ยวผมจะแจ้งสัก8 คัน นะครับบางคันเนี่ยมัน ป้ายภาษีตั้งแต่ปี61นะครับป้ายภาษีตั้งแต่ปี61เนี่ยมันก็ต้อง นะ ถ้าแจ้งจับกันทุกวันเนี่ยผมว่าเอาต่างกรรมต่างวาระเนี่ยผมว่า365วันแจ้งมันทุกคดีฟ้องมันทุกคดีอย่างเงี้ย ไหวไหมอ่ะไหวไหม <laughs> ถ้าไหวก็อันนี้ไป นะครับผมไม่มีปัญหา ถามว่าผมทำมาหากินบ้างไหมทำแล้วครับวิ่งแล้วตอนเช้านะ ตอน ไอ้นี่มาคนมันไม่ค่อยมีแล้วครับนะผู้โดยสารไม่มีแล้วก็ได้100 กว่าบาทตอนเช้านะครับ ได้100 กว่าบาทก็ไม่เป็นไร ก็ยังพอค่าก๊าซอยู่ <laughs> ก็ อย่าลืมนะครับพี่น้องเราอย่าไปตอบโต้ไอ้คนที่มันไม่ค่อยมีราคานะพี่น้องนะ ถ้าตอบโต้ต้องตอบโต้เขาแบบสุภาพ ให้ความเมตตากับเขานะฮะ ให้ความเมตตากับเขาเพราะว่าไอ้คนพวกนี้นะจุดเด่นมันไม่มีไง <coughs> มันมีแต่จุดด้อย นะฮะมันอาจจะขาดความอบอุ่นทางครอบครัวมันอาจจะมีปัญหา นะครับเราก็อย่าไปถือสามันแล้วกันนะฮะ ถ้าเราไปถือสามันเราก็จะกลายเป็นว่าเครียดไปตามมันนะ เราอย่าไปเครียดกับมัน จะปล่อยให้มันพูดไปคอมเมนต์มามันอยากคอมเมนต์อะไรแรงๆก็คอมเมนต์มานะครับ คือ ประเด็นหลักของผมก็คือว่าทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนะฮะ มันไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายครับ ไปไหว้พระ หลายๆที่บอกไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆท้องที่ก็บอกว่าศักดิ์สิทธิ์แน่นอนปรากฏว่าก็ยังไม่เท่ากฎหมายนะฮะ ถ้ากฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันต้อง ถ้าชี้คนอื่นผิดได้มันก็ต้องชี้ คนทั่วประเทศได้ นะฮะ เราก็ว่ากันไปนะ ส่วนใครจะคิดเห็นยังไง ใครจะคิดอะไรใครจะพูดอะไรมันเรื่องของเขานะฮะ มันเรื่องของเขา เราไม่เกี่ยวนะฮะเราก็ทำหน้าที่ของเราไป ทุกคนมีสิทธิ์แจ้งความดำเนินคดีกับใครก็ได้ทั้งนั้นแหละถ้าเห็นว่ามันเป็นความผิดที่สำเร็จแล้วนะ แป๊บหนึ่งพี่น้อง ถ้าว่าผมเนี่ยผมบอกแล้วไงว่า ผมไม่ได้คิดชั่วแต่รับรองได้ว่าถ้าคุณชั่วก่อนน่ะมันทั่วถึงทุกโรงพักแล้วกันนะ ใช่ไหมฮะ เอาว่ากันไปนะครับ เดี๋ยว ต้องโควิดก็ต้องป้องกันตัวเองหน่อยนะครับนะ ก็ต้องป้องกันตัวเองด้วย เนี่ยรถ สำโรงนี่ไม่ได้ต่อภาษีหลายคัน หรืออาจจะต่อแล้วแต่ไม่เอามาติดนะครับถ้าไม่เอามาติดนี่มันก็ต้องว่ากันไปนะครับ ส่วนวันที่เรามาเจอนะมันยังไม่ติด แต่ถ้า เอามาติดที่หลัง อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แล้วแต่ นะ เพราะฉะนั้นก็ไอคนที่มีหน้าที่ต้องดูแลเรื่องรถเรื่องอะไรอย่างนี้ก็ ว่ากันไป นะ ก็ว่ากันไปคุณไม่เอามาติดวันที่ เราเข้ามาน่ะ นะครับ <coughs> ต่อแล้วไม่มาติดก็ผิดเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ อ้าววัดแอลกอฮอล์เดี๋ยววัด ไข้ใช่ไหมเนี่ย โอเคโอเคเนาะ แป๊บนึงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมีอะไรรับใช้ครับ
แจ้งความครับ
เชิญครับพี่เชิญ
เนาะ ว่ากันไป
เชิญพี่เชิญนั่งครับ
แจ้งตามนี้
ข้าพเจ้านายธนภัทร อุทุมพร
อุทุมพันธ์ครับไม่ใช่พร
พี่ชื่อธนภัทรป่ะ
ถูกครับ ถูกครับ
ตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการแจ้งเรื่องอะไรเอ่ย
ตามนั้นแหละครับ พิมพ์มาให้เรียบร้อย พิมพ์มาให้เรียบร้อยครับ
เรียนร้อยเวรสำโรงเหนือข้าพเจ้าเวรสภ.เหนือ8 คัน
8 คันมีคันไหนบ้าง ตามภาพถ่ายนะครับส่วนที่ จะเอามาติดใหม่ วันที่ผมมาเข้ามาที่โรงพักวันนั้นไม่มีติดสักคัน
เหรอพี่
นะครับ ตามภาพถ่ายที่ผมถ่ายไว้ ผู้กองท่านที่ถามผมว่าคุณเป็นผู้เสียหายไหมอะไรเงี้ยก็วันนี้น่าจะไม่เข้าเวรนะเนาะ
ชื่ออะไรไม่รู้
ชื่ออะไรไม่รู้
อะไรช่วยกันทำงานดีนะ อย่าไปคิดเยอะ
ใช่ คือจริงๆนะสารวัตรคือเราพูดง่ายๆเนาะ การออกใบสั่งให้เจ้าของรถเช่าเนี่ย ส่งไปได้เลย ส่งใบสั่งไปเหมือนกับที่ใบสั่งไอ้ที่ตามถนนหลวงอ่ะ ด้วยระบบ PTM ส่งทางจดหมายไปปรับเลยคันละ เพื่อให้ เงินค่าปรับมันจะได้เข้ามาไอ้นี่ได้
ประเทศนะพี่
ใช่ เอาไปพัฒนาประเทศได้
อันนี้มาทำอะไร
บางคันที่ผมถ่ายได้วันนั้น
พอดีผู้หญิงคนเนี้ยเขาส่งแชทมา
วันที่ผมมา ไม่ได้ติดแต่วันนี้มีติด
มา
แสดงว่าเขาต่อมาให้แล้วแต่พวกท่านไม่ใส่ใจที่จะดูแล
วุ่นวายกับหนูใช่ไหมคะ คือเขาเป็นแฟนของสามีเก่าหนูที่หนูเลิกกันไป
ก็ต้องดำเนินคดีกันไป
ประมาณ10 ปี แต่เขาส่งข้อความมาแล้วก็มาพูดแบบเนี้ย
รถเป็นทะเบียนเป็นทะเบียนเป็นทะเบียน
ให้ลูกสาวหนูอ่ะหนูสามารถแจ้งความอะไรได้บ้างอะ
ข้อความยังไงเหรอ
คือแบบว่า ให้แฟนเก่าประมาณว่าให้แฟนเก่าหนูอะโทรมาหลอกให้หนูไปมีอะไรกับเขาแล้วก็ให้โทรมาหลอกให้ลูกหนูออกไปมีอะไรกับเขาอย่างเงี้ย
ก็แจ้งพี่น้องอย่างนี้ก่อนนะครับว่าโอเค
แล้วก็ส่งมาไม่หยุดเลยอะค่ะ
วันนี้ก็ได้มาเจอกับสารวัตรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขอ บางทีจะต้องสอบปากคำ นะครับก็สารวัตรเป็นคนรับเรื่อง
เฟซ
อ้าวเดี๋ยวดูรถอะคันไหนมั่งผมจะดำเนินการให้ถูกอ่ะ
ใช่ค่ะเฟซเขาอันแรกแล้วก็
มีคันไหนมั่งไป
ก็ตามนั้นแล้วกันนะ
คันไหนมีคันไหนมั่งอ่ะ
เฟซของผู้หญิงคนนั้นนะ
เดี๋ยวผมปิดไลฟ์ก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะ
เขาคือแฟนใหม่ของแฟนเก่า
ถ่ายทอดสดให้ชมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณและสวัสดีครับ
ใช่ จะมีอยู่สอง